สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาณวัฒน์ จราลีดครับมื้อนี้สิมาลำทำนองกาฬสินธุ์สู่อีพ่ออีแม่ฟังเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ละมาบัดนี้เด้อคุณแม่ ฝากเสียงลำมาหา ขอวันทาขมาน้อมประนมมือกราบญาพอ พวกลูกหลานอยากสานต่อประเพณีพื้นบ้านอีสานเขาแม่นเก่าเดิม จังมาขอหลีกเริ่มลำน้ำแม่นอดวงเดือน เพิ่นได้เขียนก่อนลำได้อ่านทวนเอ้ยนอหวนโอ ศีลมีครู เพิ่นว่ามวยมีค่ายเสือก็ต้องมีลายมวยมีค่ายคนใดสา มือนี่ลานฝากเสียงมา ถึงลุงอาป่าและน้องมาเชียร์ยองแม่นซอยกัน เฮ้ย บอนได้ผิดนอว่านั้นให้เจ้าซอยหนุนคอยหนุน ขอขอบคุณคำติเตือน เปรียบเสมือน มาลัยถือกอง เสียงหลานลามยังบ่ทันสู่น้องเสียงบ่ห้องกะยาเป่าห้องมาดา ขอโทษเด้อคุณฟัง หลานคนลำยังอ่อนแต้มแถมเสียงหลานกะบ่ว่า มือนี้มาจากบ้านตั้งใจต่อมาลองดู ไหวคุณครูผู้ศิษย์สอนก่อนลูกหลานสิลง บ้าน มาลำงานในวันนี้มาให้คนใจดีลานนี่ก็สดชื่น พ่ออยากลำอยู่เบิดคืน พุ่นละเด้อพี่น้องเอ้ย มีคน ยอง แห่งซื่นใจ เด้อแฟนเด้อ โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ
แล้วตอนนี้ คัดเลือกเป็นตัวแทน เป็น กรรมการอาศัยก็ขึ้นมา เพราะว่า
ฟังเด้อเกี่ยวแต่เดียวเกี่ยวไม่พอพระไทยแล้วนั่นบ่หมายรวมห่วงไปเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่สิได้บ่มาเห็นจันแต่เป็นกำเพนสักกะเส้นลงหน่อยเป็นสวิตสวอยลมโลกเลกโลกเลกเป็นนั่นเด้อเป็นสเบกสะเพอละเมอบาทสิหวย ตัวตวมตัวยกวยผู้นอนปีผู้สีผู้ไปตามผู้แก่แก่แต่หัวบัวบานบางกลางบึงใบบัวลมนั้นเดือลมมาพัดเป็นเสลียงกันชื่นใบ งามละดีหรือแม่นเป็นตอนแต่พระอินทร์ปอนลงมา พระอินทร์ปอนลงมาอนิจจาคนงามอารามสีสวยโกปะจันโตถึงป่าดวงดาราบอกว่าหน้าของมนว่านั่นเดอวาสนาสมบูรณ์คนบ่เห็นหน่อยหน่อยลองดูแม่คุณ ยอกสู้ทำตาเบิ่งเปือตานางเพิ่นเบิ่งอีนางพอยยิ้มนี่ละเถิดแม่สาวน้อยยิ้มน้อยเวลาจะลำ บุญตานี่มหาเสน่ห์บุญตานี่มหาเสน่ห์หอมดอกสลีตีเสน่ห์ลอยลมผู้ชมนางยิ้มปันทิมเก่าตีมาละผู้ดีโกเตะเล่แล้วให้สะอ่อน ดอกซ้อนกลิ่นมาเลวัน ดอกซ้อนกลิ่นมาเลวัน ตัวฉันติดละสันลำพึงสองใบของเธอนี่ก็ตึงทำให้ฉันละเพอละถึงโคเทวา ใบหน้าของเธอนี่ก็สวยใบหน้าของเธอนี่ก็สวยผมเป็นมวยเกตเก้านารี ชูช่อมันโดจำปี ชูช่อมันโดจำปีก็รูปสักทีก็หอมสักทีก็จูบสักทีจะได้ไหมแม่คนบุญใจเดี๋ยวบ่บังคอยสิได้ห่วมบุญบ่ขาดได้รวมเฮียงพอแต่ตา ดอกฟ้าเคยเสด็จมาดวงแก้ว ดอกฟ้าใครจะเด็ดมาดม ตัวฉันหมายมันจะได้ชม ตัวฉันหมายมันจะได้ชม ถ้าจะเด็ดมาดมแล้วคงจะเอื้อมไม่ถึงสวยแค่สวยจริงยืนนิ่งยืนหล่อใครหนอละจะเหมือน โคมคายกับวงเดือน คิ้วโคมคายกับวงเดือนหาใครไม่เหมือนละชมเจ้าผ่องคือ เมืองพลหรือเมืองพลหรือบ่ละบือบ้านไผ่หาใสกะบ่พอมีแต่เจ้าผู้เดียว ผู้เดียวละมีแต่เจ้าผู้เดียวสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก็ เท่านั้นนา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
อืม
เออสอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวมไปตึก
เออ
ผู้ใดว่าคนปากเกือกเพิ่นปากว่าเป็น แอะแบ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 ะ
มาไป อันนี้มาแบบแปลกใหม่
อ่า
เต้ยทั้งสัน
เออบ่คือหมู
เต้ยทั้งสันกันล่ำทั้งสันเอิ่นว่าล่ำก่อนต้องมีซอย
ครับ
อืม
เออเอาสอยด้วยเหรอใหญ่เจ้า
ซอยซอยซอย
โอ้สอยจากไหนมาขึ้นจังสีหักแท้
นกแต่แต่บินความปลายอวน
อืม
ผู้ใดได้เมียอ้วนซ้ำกันละกับเซิ่งหมูป่า หมูป่า
หมูปลา
เออ
มักหมูปลาเพราะเหรอ
เอาตบมือเป็นกำลังใจนะจ้า
บ่ครับ สวดสวดครับป้าดครับ
ใหญ่ขึ้นเสียงเป็นพระเอกเลย
ครับเออ
บ่มีเสียงนำนมพ่อเม็ดมานี่แม่
สุดยอดเลย
เออใส่งานได้แต่น้อยบ่เจ้าว่า
เออใส่งานได้แต่หน่อยเป็นพระเอกแต่หน่อยเออบ่คือเฮาได้ไงขึ้นเป็นตลกโลด
<laughs>